ขวัญ เด็กสาวมต้นที่เพิ่งย้ายโรงเรียนเธอได้ยินข่าวลือว่าอาคารเรียนเก่าโซนหลังสุดนั้น มีบางอย่างอยู่ ตอนแรกขวัญไม่เชื่อแต่เพราะโดนเพื่อนท้าเธอจึงตัดสินใจแอบปีนรั้วเข้าไปพิสูจน์ในคืนวันศุกร์ที่ไร้ผู้คนเมื่อขวัญเดินเข้าไปในตึก เธอได้ยินเสียงเหมือนเด็กผู้หญิงร้องไห้และกรีดร้องขอความช่วยเหลือจากห้องเรียนชั้นสองขวัญลังเลแต่ก็เดินตามเสียงไปเรื่อยๆจนถึงห้องเรียนป้ายเลือนราง ห้องเศษสองส่วนเจ็ดในห้องเรียนขวัญเห็นเงาร่างเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหันหลังอยู่กลางห้อง เมื่อขวัญเข้าไปใกล้เงานั้นค่อยๆหันมาเผยใบหน้าขาวซีด ดวงตาดำสนิทและยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ เด็กคนนั้นเอ่ยเสียงกระซิบมาอยู่เป็นเพื่อนฉัน ตลอดไปนะขวัญพยายามวิ่งหนีแต่ประตูห้องล็อกแน่นไม่สามารถเปิดได้กระจกหน้าต่างกลายเป็นกำแพงทึบ เด็กหญิงคนนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนมือเย็นเฉียบเอื้อมมาจับแขนขวัญไว้แน่น ขวัญกรีดร้องสุดเสียงแต่ไม่มีใครได้ยินเมื่อตื่นขึ้นมา ขวัญพบว่าตัวเองนั่งอยู่ในห้องเรียนเก่าและเด็กหญิงคนเดิมนั่งอยู่ข้าง หาหะ พร้อมครูประจำชั้นที่หน้าตาซีดเซียวครูเอ่ยขึ้นว่ายินดีต้อนรับเด็กใหม่ ทันใดนั้นขวัญเห็นรายชื่อบนกระดานดำชื่อของเธอถูกรวมอยู่ในรายชื่อนักเรียน ผู้หายสาบสูญทั้งหมดเธอไม่ใช่ผู้รอดชีวิต แต่ได้กลายเป็นหนึ่งในนั้นไปแล้วตั้งแต่ก้าวเข้ามาในอาคารนี้ หลังจากที่ขวัญหายตัวไปในคืนวันศุกร์ ข่าวลือในโรงเรียนก็เริ่มแพร่กระจายว่ามีคนเห็นเธอเดินเข้าไปใน ตึกเรียนเก่าและไม่เคยกลับออกมาอีกเลย น้อยพี่สาวฝาแฝดของขวัญ กลางคืนวันหนึ่งน้อยจึงตัดสินใจแอบปีนเข้าโรงเรียนเพื่อตามหาเพื่อนด้วยตัวเอง ขณะที่น้อยเดินผ่านทางเดินอันเปล่าเปลี่ยวเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากห้องเรียนร้าง ช่วยฉันด้วย มันคือเสียงของขวัญหรืออย่างน้อย มันก็ฟังดูเหมือนขวัญน้อยรีบวิ่งเข้าไปยังห้องต้นเสียงและพบว่าที่กระดานดำมีข้อความใหม่ปรากฏขึ้น พี่ช่วยหนูด้วย น้อยพบขวัญยืนอยู่กลางห้องขวัญร้องไห้และขอให้น้อยช่วยพาเธอออกไป แต่เมื่อแสงไฟฉายสาดกระทบใบหน้าน้อยเห็นว่าขวัญนั้นซีดเซียวผิดมนุษย์ และรอยยิ้มของเธอบิดเบี้ยวจนน่ากลัว ขวัญยื่นมือมาและพูดเบาๆว่า ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป มาอยู่กับฉันสิ แล้วเราจะไม่มีวันพรากจากกัน น้อยลังเลจะจับมือน้องหรือวิ่งหนี เสียงระฆังโรงเรียนดังขึ้นอย่างเย็นเยือกน้อยตัดสินใจไม่ยื่นมือและวิ่งหนีออกจากห้อง แต่เมื่อเธอวิ่งออกไปถึงประตูโรงเรียนน้อยพบว่าตัวเองกลับมาอยู่ในห้องเรียนเก่าอีกครั้ง รอบตัวเธอเต็มไปด้วยเพื่อนร่วมชั้นที่หน้าตาซีดเผือกและตรงหน้ากระดานดำมีข้อความใหม่เขียนไว้ว่า หลายวันผ่านไปหลังการหายตัวไปของขวัญและน้อยโรงเรียนปิดเงียบไม่อธิบายอะไรให้ครอบครัวรู้ แต่มีเสียงกระซิบจากนักเรียนบางคนว่าตึกเรียนเก่า มีอาถรรพ์และไม่มีใครรอดออกมาได้ พ่อแม่ของขวัญและน้อยไม่ยอมแพ้พวกเขาจึงไปขอความช่วยเหลือจาก อาจารย์คง หมอผีชื่อดังของจังหวัด ที่เชื่อกันว่าสามารถสื่อสารกับวิญญาณและปลดปล่อยคำสาปได้ ท้องฟ้ามืดครึ้มลมแรงเหมือนมีบางอย่างรออยู่ แสงเทียนส่องแสงวูบไหวในห้องปรึกษา อาจารย์คงสวมชุดขาวล้วนดวงตาจริงจัง เยือกเย็น คืนนั้นพ่อแม่ทั้งสี่คนพร้อมกับอาจารย์คงเดินทางไปยังโรงเรียน เมื่อก้าวเข้าประตูโรงเรียนเหมือนกลืนพวกเขาเข้าไปทันที ประตูปิดเองโดยไม่มีใครแตะต้อง เสียงกรีดร้องเสียงหัวเราะของเด็กๆและเงาดำไหลอยู่ทั่วทางเดิน อาจารย์คงเริ่มโปรยผงวิเศษเพื่อกางเขตคุ้มกันพร้อมเปล่งมนต์เรียกดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในที่นี้ให้ออกมา อาคารเก่าเหมือนขยับตัวได้ เสียงไม้พื้นส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตเหมือนมีชีวิต เงามืดวิ่งผ่านมุมตาไปมา ที่หน้าห้องเศษสองส่วนเจ็ดห้องเรียนต้องสาป พวกเขาเห็นเงาของขวัญและน้อยยืนปะปนกับกลุ่มเด็กนักเรียนที่หน้าตาเผือกซีด เด็กๆเหล่านั้นกระซิบว่า อยู่ด้วยกันตลอดไป อาจารย์คงบอกว่าเด็กเหล่านี้ถูกขังโดยคำสาปที่เกิดจากความอาฆาตของเด็กคนหนึ่งในอดีตที่เสียชีวิตอย่างโหดร้ายในตึกนี้ เขาเริ่มทำพิธี ตัดพันธะ โดยขีดเส้นอาคมล้อมรอบพ่อแม่และสวดมนต์เพื่อล้างคำสาป ลมแรงขึ้นอย่างรุนแรงจนเทียนดับ พื้นห้องแตกร้าวเงาดำๆพุ่งเข้าใส่วงอาคม เสียงกรีดร้องทั้งจากเด็กและปีศาจดังขึ้นพร้อมกัน หลังการต่อสู้อย่างหนักเสียงสวดมนต์ของอาจารย์คงดังขึ้นสุดเสียง เด็กนักเรียนทุกคนรวมถึงขวัญและน้อยค่อยๆเลือนหายไปเป็นละอองแสงสีทอง โรงเรียนทั้งหลังสั่นสะเทือนและทรุดตัวลงอย่างช้า หาหะ สุดท้ายพ่อแม่ของขวัญและน้อยได้แต่ยืนมองน้ำตาไหล พวกเขาไม่อาจพาลูกกลับมาเป็นคนได้ แต่พวกเขาก็ได้ปลดปล่อยลูกจากคำสาปอันแสนเศร้า ท้องฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นเหมือนตื่นจากฝันร้าย โรงเรียนเก่าเหลือเพียงเศษซาก แสงแดดแรกสาดผ่านกองอิฐพังยับ ลึกเข้าไปทางเหนือของประเทศมีหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ชายป่าที่เต็มไปด้วยหมอกและเงามืด ชาวบ้านต่างเล่าขานตำนานเรื่อง ผีสมิง วิญญาณของหญิงสาวที่ตายอย่างอาภัพกลางป่ากลายเป็นปีศาจสิงอยู่ในร่างสัตว์ป่า ล่อลวงมนุษย์ผู้หลงทางและสู่กินวิญญาณพวกเขาอย่างไร้ความปราณี แม้ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าอีกนานหลายปีแต่วันหนึ่งพรานเวทชายชราอดีตนักล่าผู้เก่งกาจก็หวนคืนสู่หมู่บ้าน เขากลับมาพร้อมความตั้งใจแน่วแน่จะล่าผีสมิงตนนั้นให้ได้ เพราะเขาเชื่อว่านางคือสิ่งที่พรากภรรยาของเขาไปในอดีต อย่าไปเลยเวทของพวกนี้ หญิงไม่ตายผู้เฒ่ากระซิบเตือน แต่พรานเวทไม่ฟังเขาเดินตรงเข้าสู่ป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มานานนับสิบปี ค่ำคืนในป่าช่างยาวนานเงาไม้แกว่งไกวราวกับมีชีวิตลมหอบกลิ่นเปรี้ยวของเลือด พรานเวทเดินผ่านดงหนาทึบด้วยสัญชาตญาณของนักล่าผู้ผ่านศึกมาโชกโชน ในความเงียบเขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆเสียงร้องไห้ของหญิงสาว และเสียงกระซิบเรียกชื่อเขาเวท ฝันร้ายในยามหลับเผยให้เห็นภาพภรรยาของเขายืนเรียกอยู่กลางสายหมอกแต่เมื่อเขายื่นมือคว้าร่างของเธอกลับกลายเป็นซากศพที่เปื้อนเลือด เขาตื่นขึ้นในเช้าถัดมาข้างกายมีรอยตีนเสือขนาดใหญ่เดินวนรอบตัว ริมลำธารในป่าลึกพรานเวทพบหญิงสาวคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่เธอสวมชุดขาดรุ่งริ่งเปียกน้ำและสะอื้นเบา หาหะ เจ้าเป็นใคร เขาถามแต่เธอไม่ตอบ เจ้าจำข้าไม่ได้หรือเวท เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาสีเหลืองทองจ้องตรงมาแววตาไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป เสียงของเธอทั้งเศร้าและเย้ยหยันเจ้าคือคนที่ข้าเฝ้ารอ ทันใดนั้นร่างของหญิงสาวบิดเบี้ยวกลายเป็นกึ่งเสือกึ่งคนลมหอบหนึ่งพัดแรงจนเถาวัลย์ไหวสะบัด พรานเวทยกปืนขึ้นแต่ไม่ทันลั่นไกผีสมิงก็หายวับไปกับเงาไม้ ภายในถ้ำลึกกลางป่าผีสมิงปรากฏตัวอีกครั้งคราวนี้เธอไม่จู่โจมแต่เล่าเรื่องราวที่ฝังแน่นในจิตวิญญาณของเธอ เธอเคยเป็นหญิงสาวจากหมู่บ้านที่ถูกกลุ่มพรานหลอกมาทำร้ายและฆ่าทิ้งกลางป่าวิญญาณที่ไม่อาจไปผุดไปเกิดกลายเป็นผีสมิงเพราะความแค้นนั้น พรานเวทจึงได้รู้ความจริงกลุ่มพรานในอดีตที่เขาเคยร่วมเดินทาง เป็นคนลงมือสังหารหญิงผู้นั้นรวมถึงภรรยาเขาที่ขัดขวางพวกมัน เสียงกระซิบของภรรยาเขาแว่วมาอีกครั้ง เธอไม่ได้ต้องการล้างแค้นเธออยากได้รับการให้อภัย ท่ามกลางแสงจันทร์พรานเวทยืนประจันหน้ากับผีสมิงอีกครั้ง ปืนอยู่ในมือเขาสั่นเล็กน้อย ดวงตานั้นยังคงเหมือนมนุษย์มีความเศร้าหมองซ่อนอยู่ เจ้าจะจบข้าหรือ ผีสมิงถามเสียงเรียบ พรานเวทจ้องเธออยู่นานก่อนจะลดปืนลงและยิงขึ้นฟ้า เสียงปืนสะท้อนดังก้องป่าเงียบงันอีกครั้ง ร่างของผีสมิงค่อยๆจางหายไปในสายลมเหมือนวิญญาณได้รับการปลดปล่อย รุ่งเช้าพรานเวทเดินออกจากป่าพร้อมสายหมอกยามเช้าแสงแรกของวันสาดส่องผ่านยอดไม้ ผีเสื้อสีส้มตัวหนึ่งบินเฉียดหน้าเขามามีสีเดียวกับชุดที่ภรรยาเคยใส่ในวันแต่งงาน เขาหยุดหันหลังกลับมามองป่าอีกครั้งไม่มีเสียงไม่มีเงามีเพียงความสงบอย่างแท้จริง เสียงผู้เฒ่าเล่าขานดังขึ้นอีกครั้งในความทรงจำ ความแค้นคือไฟ เมื่อดับแล้วป่าก็จะเงียบอีกครั้ง ผีปอบลิ้นดำแห่งบ้านห้วยพึ่งณหมู่บ้านห้วยพึ่งกลางหุบเขาเงียบสงัดมีเรื่องเล่าสยองที่ชาวบ้านไม่กล้าเอ่ยถึงในยามค่ำคืน ตำนานกล่าวถึงผีปอบลิ้นดำวิญญาณกระหายเลือดที่ออกล่าทุกคืนเดือนมืด มันคือเงาของความหิวเงาที่แฝงตัวในคราบมนุษย์ นางคำแพงหญิงแก่ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ก่อนจากไป เธอได้สาปแช่งชาวบ้านว่า ตราบใดที่ยังมีคนกินเนื้อในหมู่บ้านนี้ข้าจะกลับมาและลิ้นของข้าจะไม่รู้จักคำว่าอิ่ม หลังจากนั้นไม่นานผู้คนเริ่มตายอย่างลึกลับศพทุกศพมีลิ้นดำและข้างปากมีคราบลื่นสีดำหมอขวัญนักศึกษาวิชาแพทย์แผนไทยจากในเมืองเดินทางมาศึกษาสมุนไพรที่ห้วยผึ้ง แต่เขากลับพบกับบรรยากาศเงียบงันบ้านปิดหน้าต่างสนิทชาวบ้านไม่กล้าแม้แต่จะออกมาเดินยามค่ำคืนหนึ่งเขาเห็นเงาดำสูงใหญ่เคลื่อนไหวผ่านหน้าต่างมันไม่ใช่มนุษย์แน่ พระในวัดพบศพคนตายวางอยู่ที่ศาลาลิ้นดำสนิทหัวใจหายไปเหมือนถูกควักอย่างประณีต หมอขวัญเริ่มสืบหาความจริงจนเจอสมุดบันทึกเล่มเก่าซ่อนอยู่ใต้พื้นบ้านร้างของนางคำแพง ภายในมีข้อความเขียนด้วยลายมือว่า ข้าคือเงาของความหิว ข้าคือปอบ ลิ้นดำ หมอขวัญเรียกชาวบ้านมารวมตัวกันเขาใช้ความรู้โบราณเตรียมสายสิญจน์ขมิ้นไม้ข่อยและเทียน เมื่อพระอาทิตย์ตกทุกคนล้อมวงทำพิธีใต้ต้นโพกลางหมู่บ้าน และเมื่อบทสวดเริ่มดังขึ้นผีปอบลิ้นดำปรากฏตัวลิ้นมันยาวย้อยดวงตาเปล่งแสง มันคำรามเสียงสั่นสะเทือนเหมือนพลังวิญญาณร้ายแรงกล้า หมอขวัญทำพิธีสะกดวิญญาณผนึกผีปอบลงในหม้อดินปิดปากหม้อด้วยผ้ายัน สายสิญจน์พันรอบหม้อสามชั้นแล้วฝังไว้ใต้ฐานพระในวัดห้ามผู้ใดแตะต้องเด็ดขาด หลายปีผ่านไปทุกอย่างดูเหมือนสงบเด็กชายคนหนึ่งวิ่งเล่นอยู่ท้ายวัด เขาเปิดฝาหม้อโดยไม่รู้ว่านั่นคือที่จองจำของเงาหิว ทันใดนั้นลมเย็นวูบผ่านแสงอาทิตย์จางลง เงาดำเริ่มลอยออกมาอีกครั้ง อาถรรพ์ห้อง เจ็ดศูนย์สี่ มีคอนโดสูงใจกลางกรุงเทพที่ชื่อว่า The Forest View เป็นคอนโดหรูหราที่หลายคนใฝ่ฝันจะได้อยู่อาศัย แต่ทว่ามีชั้นหนึ่งที่ผู้คนหลีกเลี่ยงจะขึ้นไปชั้นเจ็ด โดยเฉพาะห้องหนึ่งซึ่งถูกลือกันว่ามีอาถรรพ์คือห้อง เจ็ดศูนย์สี่ ผู้เช่าคนใหม่ เมย์หญิงสาววัย ยี่สิบหก ปี เพิ่งย้ายเข้ามาเช่าห้อง เจ็ดศูนย์สี่ เพราะค่าเช่าถูกผิดปกติทั้งที่ห้องตกแต่งครบและมีวิวสวย แม้แม่บ้านจะเตือนเธอว่าห้องนี้ไม่มีใครอยู่ได้นานเกินเจ็ดวันแต่เมย์ก็ไม่เชื่อเพราะเธอไม่กลัวผี คืนแรกผ่านไปอย่างเงียบสงบจนกระทั่งวันที่สอง เสียงเคาะจากในตู้เสื้อผ้า ในช่วงดึกเมย์ได้ยินเสียงเคาะจากในตู้เสื้อผ้าเสียงเบาๆแต่ถี่ขึ้นทุกคืนเธอลองเปิดดูแต่ก็ไม่เจออะไร กระจกในห้องน้ำเริ่มมีข้อความคล้ายถูกเขียนด้วยไอน้ำว่าอย่าอยู่ต่อ แม้จะปัดเช็ดก็ปรากฏขึ้นอีกในวันถัดไป ความจริงของผู้เช่าเก่า เมย์เริ่มสืบประวัติของห้องนี้และพบว่าเมื่อสามปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งชื่อพลอย ถูกพบเป็นศพในอ่างอาบน้ำของห้องนี้โดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตำรวจสรุปว่าเธอฆ่าตัวตาย แต่ผู้เช่าคนต่อต่อมาล้วนย้ายออกกลางดึกและบางคนก็หายสาบสูญไปเลย คืนวันที่เจ็ด เมย์ตั้งใจจะอยู่ให้ครบเจ็ดวันเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีอะไร แต่ในคืนสุดท้ายเธอตื่นขึ้นมาในเวลา สองนาฬิกาสี่นาที เห็นเงาดำของหญิงสาวนั่งอยู่ปลายเตียง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นซ้ำๆว่าทำไมเธอยังอยู่ ไฟในห้องเริ่มดับทีละดวงขณะที่เมย์พยายามเปิดประตูออกไปแต่ประตูก็ล็อกแน่นจากด้านใน เช้าวันถัดมาแม่บ้านพบว่าห้อง เจ็ดศูนย์สี่ว่างเปล่าไม่มีร่องรอยของเมย์เลย แต่โทรศัพท์ของเธอยังค้างอยู่บนโต๊ะพร้อมข้อความสุดท้ายที่ส่งถึงเพื่อนว่า ช่วยด้วย ตามเอาตาย เมษาหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีย้ายมาอยู่หอพักแห่งใหม่ในย่านเงียบสงเพื่อหนีอดีตอันเจ็บปวดจากแฟนเก่าที่ทำร้ายร่างกายเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เธอไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เธอกำลังจะเผชิญมันตามมาได้แม้กระทั่งหลังความตาย เมษาย้ายเข้าห้อง สามศูนย์สอง ของหอพักที่ดูเก่าแต่เงียบสงบหัวหน้าหอเตือนเธอให้ล็อกห้องให้ดีตอนกลางคืน โดยเฉพาะเวลาเกินตีสองเพราะมีคนเคยเห็น เงาเดินผ่านกระจกทั้งๆที่ห้องนั้นไม่มีใครอยู่ คืนแรกเมษานอนไม่หลับเธอได้ยินเสียงลากขาเบา หาหะ ที่หน้าห้องน้ำแม้จะมองไม่เห็นอะไรแต่กลิ่นเน่าเหม็นก็ค่อยๆลอยมา เธอคิดว่าเป็นจินตนาการของตัวเองเพราะเครียดจากการย้ายบ้านแต่ทุกคืนหลังจากนั้นเธอฝันซ้ำหาหะ ว่ามีผู้ชายหน้าตาเล้นเน่าเดินเข้ามาหาเธอพร้อมกับเสียงกระซิบว่า เธอหนีฉันไม่พ้นเมษา จนคืนหนึ่งเมษาตื่นขึ้นมาในเวลาตีสองแปะพร้อมเสียงเคาะประตูตึง ตึงๆช้าๆและหนักแน่น เธอแอบมองจากช่องตาแมวเห็นเพียงเงาคนยืนก้มหน้าสวมเสื้อเปื้อนเลือดมือหนึ่งถือดอกกุหลาบสีดำแห้งเหี่ยว เธอกลั้นใจไม่เปิดและหลังจากนั้นเสียงก็เงียบลง แต่เมื่อตื่นเช้าประตูหน้าห้องกลับมีข้อความเขียนด้วยเลือดว่า เปิดให้กูหรือกูจะพังเข้าไป เมษาตัดสินใจหนีออกจากหอพักคืนนั้นแต่ไม่ว่าจะไปที่ไหนเธอก็ยังเห็นเงานั้น ในเงากระจกในกระจกรถยนต์แม้แต่ในหน้าจอโทรศัพท์ตอนถ่ายเซลฟี่ สุดท้ายเธอกลับไปยังหอพักเพื่อจบเรื่องทั้งหมดด้วยการเผาภาพเก่าของเธอกับแฟนตายไปแล้วคนนั้น แต่ตอนที่เธอจุดไฟเงานั้นปรากฏอยู่ข้างหลังกระซิบว่า กูไม่ได้อยากให้เธอลืม กูอยากให้เธออยู่กับกูตลอดไป คืนนั้นทั้งหอพักได้ยินเสียงกรีดร้องยาวนานก่อนเงียบสนิท และเมื่อเช้าแม่บ้านพบห้องสามศูนย์สองว่างเปล่าไม่มีใครอยู่แต่หน้ากระจกมีรอยนิ้วมือเขียนไว้ว่า ตามเจอแล้ว เงาวิถีพุทธคืนวิสาขบูชา ในคืนวันวิสาขบูชาที่ควรจะเป็นค่ำคืนแห่งความสงบสุขแสงเทียนเล่มนับพันจากขบวนเวียนเทียนกลับไม่สามารถขับไล่ความมืดมิดที่คลืบคลานเข้ามาในวัดป่าร้างกลางหุบเขาได้ คืนนี้ สิ่งที่เคยถูกผนึกไว้ด้วยมนต์โบราณได้ตื่นขึ้นอีกครั้ง วัดป่าหลวงเก่าที่ถูกทิ้งร้างมากว่าสิบปีเคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่หลังจากเหตุไฟไหม้กุฏิพระเมื่อวันวิสาขบูชาปีหนึ่ง ซึ่งฆ่าชีวิตพระเณรทั้งวัดอย่างลึกลับไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้ามาอีกเลย จนกระทั่งปีนี้กลุ่มอาสาสมัครวัยรุ่นห้า คน จากเมืองกรุงถูกชวนมาฟื้นฟูวัดร้างให้เป็นสถานที่เวียนเทียนอีกครั้ง โดยมีพระรูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อเกรียงเป็นผู้นำงานนี้ ขณะที่หลวงพ่อเกรียงสวดบทพระเวทบางอย่างที่พวกเขาฟังไม่เข้าใจ หากจิตไม่สงบเทียนจะดับเองหลวงพ่อเตือน แต่แล้วเทียนของทุกคนก็ดับลงทีละเล่มแม้ไม่มีลมแม้แต่น้อย เสียงกลองเพลโบราณดังขึ้นจากในวิหารร้างเองโดยไม่มีใครตี เสียงสวดภาษาบาลีผสมเสียงร่ำให้ค่อยๆดังขึ้นจากใต้พื้นโบสถ์ หนึ่งในกลุ่มเมหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย อีกคนหนึ่งเริ่มพูดจาเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจดวงตาแดงฉาน หลวงพ่อจึงเปิดเผยว่าวัดนี้เคยเป็นที่สำนักของอาจารย์แก้ว ฤาษีผู้ใช้พุทธเวทในทางมืดเมื่อถูกขับไล่เขาจึงทำพิธีสาปแช่งให้ทุกปีในคืนวิสาขบูชา วิญญาณพยาบาทจะได้เลือดสดเพื่อคงอยู่ต่อ หลวงพ่อมาที่นี่เพื่อสืบทอดมนต์สะกด แต่ต้องมีผู้สังเวยทุกปี เหลือเพียงต้นคนสุดท้ายที่ตัดสินใจใช้เทียนเล่มสุดท้าย จุดลงกลางพระธาตุเก่าพร้อมสวดบทแผ่เมตตาที่เขาเคยได้ยินแม่ท่องให้ฟังสมัยเด็ก สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เสียงกรีดร้องแหลมคมก็ดังขึ้นก่อนทุกอย่างจะเงียบสนิท เช้าวันรุ่งขึ้น พบว่าวัดป่าหลวงกลับมาสงบรื่นดอกบัวเบ่งบานเต็มสะเทียนที่เวียนเมื่อคืนตั้งเรียงอย่างเป็นระเบียบ แต่ไม่มีใครพบตัวของทั้งห้าคนหรือแม้แต่หลวงพ่อเกรียงอีกเลย ในอุโบสถมีคำสลักใหม่ตรงผนังว่า เงาย่อมติดตามแม้แสงธรรมหากใจยังหลงผิด รีเซ็ตไม่ได้ ปูเป้นักศึกษามหาวิทยาลัยปีหนึ่งเพิ่งซื้อแท็บเล็ตมือสองราคาถูกจากตลาดออนไลน์ เพื่อนำมาใช้จดเลคเชอร์และทำรายงานแต่ไม่นานหลังเปิดเครื่อง เธอก็พบว่าแท็บเล็ตเครื่องนี้ไม่เคยถูกรีเซ็ตจริงๆหลังจากย้ายมาอยู่หอพักในเมืองปูเป้ก็เริ่มรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายต่างๆสูงเกินจะรับไหวเธอจึงตัดสินใจประหยัดด้วยการซื้อแท็บเล็ตมือสองจากประกาศในกลุ่ม Facebook มือสองของดีข้อความในโพสต์เขียนว่า แท็บเล็ตสภาพดี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขายถูกเพราะไม่อยากใช้แล้วรีเซ็ตให้แล้วใช้งานได้เลยส่งฟรี ผู้ขายกนตนชัยเจ็ดสิบเจ็ด แท็บเล็ตสีดำเรียบๆไม่มีรอยใดๆและเปิดติดทันทีที่เธอเสียบชาร์จ เธอเริ่มใช้งานโดยไม่เอะใจอะไรจนกระทั่งคืนนั้น ขณะกำลังนั่งจดเลคเชอร์อยู่บนเตียงไฟในห้องกระพริบเบาๆและแท็บเล็ตก็ดับวูบไปเอง เมื่อเปิดกลับขึ้นมาอีกครั้งกลับมีไฟล์วิดีโอแปลก หาหะ ชื่อว่า ไอ สองศูนย์สองสามศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด เอ็ม พี สี่ อยู่ในโฟลเดอร์ลึกลับชื่อว่าเมื่อเธอปูเพ่ลองเปิดดู เป็นคลิปจากกล้องหน้าของแท็บเล็ต แสดงให้เห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าจอแววตาอิดโรยและพูดว่า อย่าใช้เครื่องนี้ตอนกลางคืน มันจะมามันจะไม่ให้หยุด ผมพยายามรีเซ็ตแล้วแต่ผมก็ยังอยู่ ยังอยู่ในนี้ คลิปตัดจบอย่างกระทันหันก่อนที่เสียงหวีดบางอย่างจะแทรกเข้ามาในลำโพงของแท็บเล็ต ทั้งที่ปูเป้ปิดวิดีโอไปแล้วเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อย หาหะ จนเธอต้องปิดเครื่องไปนอน คืนนั้นเธอฝันถึงผู้ชายในคลิปเขานั่งอยู่ในเงามืดและพูดประโยคเดิมซ้ำๆผมยังอยู่ในนี้ วันต่อมาปูเป้เอาแท็บเล็ตไปให้ร้านซ่อมลองล้างเครื่องใหม่แต่ช่างกลับบอกว่า มันรีเซ็ตไม่ได้ครับไฟล์ระบบมันเหมือนถูกล็อกไว้จากข้างในบอกตรงๆผมไม่เคยเจอแบบนี้ ตั้งแต่วันนั้นปูเป้เริ่มเห็นเงาคนสะท้อนในจอขณะใช้งาน แม้จะอยู่คนเดียวบางครั้งกล้องหน้าก็เปิดเองโดยไม่มีแอปใดทำงาน และคลิปใหม่ๆก็ถูกบันทึกไว้ใน เงโช อย่างลึกลับคลิปที่บันทึกตัวเธอเอง ขณะหลับขณะเรียนขณะอยู่ในห้องน้ำ เธอพยายามโพสต์ขายแท็บเล็ตคืนแต่ทุกครั้งที่แนบรูปภาพเพื่อขาย ภาพจะกลายเป็นใบหน้าชายคนนั้นพร้อมข้อความที่แทรกเข้ามาโดยที่เธอไม่ได้พิมพ์ว่า เธอจะต้องอยู่ต่อเหมือนฉัน และสุดท้ายแม้แต่ชื่อผู้ขายแคนเชิญแชร์เจ็ด ก็ไม่สามารถค้นเจอบัญชีใน Facebook ได้อีกเลย ในเช้าวันหนึ่งหอพักของปูเป้กลายเป็นข่าว นักศึกษาหญิงหายตัวไปอย่างลึกลับเหลือไว้เพียงแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งที่ยังเปิดอยู่ พร้อมวิดีโอล่าสุดที่อัปโหลดไว้ในโฟลเดอร์เดิมชื่อว่า ไอ สองศูนย์สองห้าศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด เอ็ม พี สี่ พร้อมเสียงกระซิบว่า ตอนนี้เธอก็อยู่ในนี้แล้ว สัญญาเลี้ยงผี เดือนเพ็ญเด็กสาวที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับยายในหมู่บ้านห่างไกลเธอพบตุ๊กตาดินปั้นโบราณในห้องเก็บของพร้อมสมุดเล่มหนึ่งที่จะหน้าปกว่า คู่มือการเลี้ยงผีประจำตระกูล ข้างในเต็มไปด้วยกฎระเบียบพิธีกรรมและคำเตือนเกี่ยวกับการ เลี้ยงวิญญาณผู้คุ้มครองบ้านที่สืบทอดมาหลายรุ่น ตอนแรกเดือนเพ็ญคิดว่าเป็นแค่ความเชื่อท้องถิ่นจนกระทั่งเธอเริ่มฝันเห็นเด็กผู้หญิงในชุดขาวมายืนปลายเตียงทุกคืน และของใช้ในบ้านเริ่มเคลื่อนที่เองแม้ยายของเธอจะห้ามไม่ให้เปิดอ่านสมุดเล่มนั้นต่อ แต่ความอยากรู้ของเดือนเพ็ญก็ชนะ เธอลองทำตามพิธีกรรมในเล่มจัดโต๊ะวางของเส้นและเอ่ยคำเรียกชื่อน้อยวิญญาณที่ถูกผูกไว้กับตระกูล ตอนแรกทุกอย่างดูดีของหายกลับมาเอง สัตว์เลี้ยงไม่เจ็บป่วยบ้านสงบขึ้นแต่ไม่นานความต้องการของผีน้อยก็เริ่มรุนแรงขึ้น มันขอของแปลกขึ้นเรื่อยๆทั้งเล็บมือคนผมและในที่สุด เลือด เดือนเพ็ญพยายามหยุดพิธีแต่เมื่อผีถูกปลุกขึ้นมาแล้วมันจะไม่กลับไปง่ายๆโดยเฉพาะถ้าผู้เลี้ยงผิดสัญญา เดือนเพ็ญต้องตัดสินใจว่าจะส่งต่อผีน้อยให้คนอื่นเลี้ยงต่อไป หรือทำพิธีปลดปล่อยซึ่งต้องแลกด้วย ผู้คุ้มครองคนใหม่ ที่จะต้องเสียสละตัวเองผูกวิญญาณแทน เดือนเพ็ญเลือกที่จะปลดปล่อยผีน้อยไม่ใช่เพราะเธอกล้าหาญนัก แต่เพราะเธอรู้ว่าถ้าส่งต่อให้ใครก็เหมือนโยนความตายให้คนอื่น และเมื่อเปล่งวาจาในพิธีกรรมสุดท้ายจิตวิญญาณของผีน้อยก็ดูเหมือนจะสงบลง แต่มันไม่จบแค่นั้น คืนนั้นเดือนเพ็ญหมดสติท่ามกลางเสียงลมแรงและเปลวไฟจากเทียนพิธีดับลงอย่างไม่มีเหตุผล เช้าวันต่อมายายพบเธอหมดสติข้างแท่นบูชา หลังจากวันนั้นเดือนเพ็ญไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย เดือนเพ็ญในวันนี้ เธอยังมีชีวิตอยู่แต่เงียบขรึมผิดปกติ ไม่พูดมากไม่เล่นกับเพื่อน เธอมักจะนั่งเงียบๆจ้องมองอะไรบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็น ยายสังเกตว่ากลางดึกเดือนเพ็ญมักจะลุกขึ้นมาจุดเทียนวางของเส้นทั้งที่พิธีนั้นควรถูกปลดไปแล้ว กระทั่งวันหนึ่งในบันทึกเล่มใหม่ของเธอมีข้อความเขียนไว้ว่า ฉันรู้สึกว่าเขายังอยู่ไม่ได้ไปไหน เขาไม่ใช่ผีน้อยของครอบครัวอีกต่อไป แต่เป็นของฉัน คือหนึ่งเดือนเพ็ญไปงานวัดเธอยืนเฝ้าดูแม่ค้ากำลังขายตุ๊กตาดินเผา หนึ่งในนั้นมีหน้าตาคล้ายผีน้อยอย่างประหลาด เธอหันมายิ้มกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มองมันเช่นกันและพูดว่า ถ้าอยากได้พี่ให้ฟรี แค่ต้องดูแลให้ดีเท่านั้นเองนะ